หลวงตาขอเตือนและให้เป็นหลักใจต่อในการต่อไปด้วยประเทศไทยเราเวลานี้ส่วนมากหรือ<ม>ถือพุทธศาสนาเพยียงศักดิ์สพรพนีเช่นรับศีลไปอย่างนี้ก็รับเริงมะยังพันเตไปงานไหนก็มีแต่มะยังพันเตมะยังพันเตแต่เวลารับไปแล้วเอาศีลนั่นไปเผาแหลกหมดเลยมันกลายเป็นศูนย์ไปหมด ไม่ค่อยมีศีลติดเนื้อติดตัวมีแต่ลมปากผู้ให้ก็ณโนะมตัสสาให้แล้วผู้รับศีลก็เหมือนกนารปาณาติปา,าจาเวไม่ทราบว่าปาณานั้นเป็นอย่างไรอทินาเป็นอย่างไรไม่เคยรักษาไม่เคยสนใจกาเมสมิฉายา,าเวลานี้กําลังตีตลาดเต็มบ้านเต็มเมืองไม่เคยเห็นใครมีความสนใจแต่อย่างใดที่จะรักษาเพื่อความสุขล่มเย็นแก่ตนและครอบครัว มูสานี่การโกหกพกลมนี่ไม่มีใครเกินชาวพุทธเราสุราก็เหมือนกันเป็นบ้าสุรากันทั้งประเทศไม่มีใครที่จะเป็นผู้มีสมบัติผู้ดีเห็นตัวของตัวมีคุณค่ายิ่งกว่าสุราเลยสุราแล้มีคุณค่ายิ่งกว่าคนทั้งคนเลยกลายเป็นบ้าสุราไปทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะฉะนั้นเวลาอาราธนารับศีนหลวงตาจึงไม่อยากจะให้ศีลให้เอาเจตนาวีรัต ตามความถนัดใจโดยความเป็นผู้มีหิริโอตตะปะคือเป็นผู้ทะลุกลัวต่อบาปแล้วเจตนาวิรัตภายในใจดีกว่าที่จะมามะยังพันเตมะยังพันเตะรับไปแล้วไม่รักษาเอาศีลกายไปเผาไฟให้กลายเป็นศูนย์ไปหมดนี่มากมายประเพณีของชาวไทยเราเราศาสนากับกลายเป็นศาสนากระดาษเศษไปไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรเวลานนี้ศาสนากลายกำลังเป็น กระดาษอยู่ในตู้ในหีบแล้วคุณแกวไว้มีแต่กิเลสออกตีตลาดล้านเละแหลกเหลวไปหมดไปที่ไหนเห็นแต่กิเลสออกหน้าออกตาลุมร้อมอยู่ไปไปหมดไม่มีมองเห็นคนทั้งคนเลย